พี่น้อง วัวผมเอาไว้ในคอกนะครับ เกือบ 1 ปี เอามาข้างนอกแค่ 3 วันนะครับ ผิวเปลี่ยนเลยนะครับ พี่น้องครับ เริ่มอ้วนแล้วนะครับ ให้เขากินหญ้าแบบอิสระ ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สุดาฟาร์มด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน สวัสดีครับ สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ ในช่วงเช้าๆ บรรยากาศเย็นๆ นะครับ ผมก็จะนำเสนอนะครับ เพราะว่ากลางวันเนี่ยมันถ่ายไม่ค่อยดีนะครับ พี่น้อง แดดมันจ้า ก็เลยเอาช่วงเช้าเนี่ยแหละครับ เอาพี่น้องนี่แหละครับ วัวอยู่หลังผมนี่แหละครับ ผมขังไว้ในคอก ให้กินฟางตลอดเกือบปีหนึ่งนะครับ พี่น้อง ทีนี้ผมก็เอามาไว้ข้างนอก ให้เขานอนข้างนอก กินข้างนอกเลยนะครับ นี่แหละครับ เพราะว่าเรามีแปลงหญ้านะครับ พี่น้องครับ ก็แปลงหญ้าไม่ใหญ่นะครับ เล็กๆ นะครับ เกือบ 1 งาน เป็นหญ้าธรรมชาตินะครับ พี่น้องดู เราไว้สำหรับให้วัวออกมากินอิสระนะครับ วัวตัวไหนที่มีปัญหานะครับ เครียดครับ เขามาอยู่เขาก็ไม่ค่อยกินนะครับ เพราะเขาอิ่มแล้วนะครับ พี่น้องดู นี่แหละครับ ผมเอามาไม่ถึง 3 วันเลยครับ เนี่ยวันนี้วันที่ 3 ผมดูแล้วเปลี่ยนมากเลยนะครับ พี่น้องครับ เพราะเลเขาก็กินจุอยู่แล้วนะครับ นี่แหละครับ พี่น้องดู เป็นวัวแม่สาวนะครับ หากเขากินแต่ฟางอยู่ข้างในนะครับ เขาก็ไม่ทรุดนะครับ พี่น้อง แต่ก็ดูท่าทางแล้วเหมือนกับเขาเครียด ให้เขาได้รับบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้นะครับ นี่แหละครับ เพื่อจะให้เขาเป็นสัดเร็วๆ จะได้ผสมพันธุ์นะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับ พี่น้อง เทคนิควิธีการให้วัวมาข้างนอก มาเล็มหญ้าธรรมชาติบ้างนะครับ ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาโดยอาศัยธรรมชาติ ไม่ต้องฉีดยานะครับ เพื่อให้เขาไม่เครียดนะครับ พี่น้อง ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาวัวผอมแห้งนะครับ โซ แก้ปัญหาวัวล้มตายในคอก ใช้วิธีการนี้นะครับพี่น้อง ห้ามเอาไว้ในคอกเด็ดขาด หาว่าพี่น้องเลี้ยงแบบธรรมชาติ วัวเขาปรับสภาพไม่ทัน เขามีโอกาสตายในคอกได้นะครับ โดยเฉพาะในช่วงปลายปลายฤดูฝนนะครับพี่น้อง และเป็นการป้องกันไม่ให้วัวเป็นโรคด้วยนะครับ ก็ใช้วิธีการนี้นะครับ ได้ผลแน่นอนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สุดาฟาร์มด้วยนะครับ คลิปนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ